เลยค่ะทะยานสู่ร้อยห้าสิบล้านนะคะอิงฟ้า
ก็ดีใจค่ะ แล้วก็เหนือความคาดหมายของเรา แต่จริงๆก็เราก็อยากเห็นภาพยนตร์วิมานหนามไปให้ได้ไกลที่สุดนะคะก็ยังแอบหวังว่าเอ่อ feedback จากที่ถ้าได้ฉายจากประเทศเพื่อนบ้าน ก็จะรอดูว่าจะแบบเป็นยังไง
อ่าอ่ะเจดาลูก
ครับผมก็เหมือนกันคือจริงๆเราก็จริงๆพวกเราทุกคนแหละไม่ได้คิดว่าแบบหนังมันจะไปไกลขนาดนี้แหละเราก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็ขอบคุณที่แบบจริงหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่อาศัยกระแสการบอกต่ออย่าง แบบที่ทุกคนแบบบอกต่อกันอย่างรุนแรงอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าพอเหมือนเขาไปดูกันมาแล้วเขาก็
อืม
รีวิวกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็อ่านตลอดเรารู้สึกว่าเออขอบคุณมากๆที่เหมือนอีเวนต์แฟนคลับพวกเราเองนะก็ยังแบบช่วยกันแบบโปรโมทอะไรเงี้ยเออแล้วก็มาทำให้หนังแบบเติบโตขนาดนี้ก็รู้สึกขอบคุณมากแล้วก็โอ้ผม happy มาก
อืมอ่ะเก่งอ่ะ
เก่งก็รู้สึกดีใจมากๆครับ เก่งว่า เอ่อร้อยหนึ่งร้อยล้านหรือร้อยห้าสิบล้านเก่งว่ามันเป็นเป็นรางวัลสำหรับทีมงานทุกคนเลยไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือว่าทีมงานเบื้องหลังทุกคนผู้กำกับทุกคนเก่งว่ามันเป็นกำลังใจที่ ผู้กำกับหรือทีมงานเก่งๆแบบนี้จะได้ทำงานทำผลงานดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆครับใช่ใช่
การไอ้ แต่ละแต่ละช็อตแต่ละซีนในหนังได้รับการพูดถึงอยู่เยอะมาก ในฐานะแสดงเป็นไงบ้างอะฮะ
เราก็รู้สึกดีเนาะที่เขาตัดเรามาเป็นมีม <laughs> เออเรามาใส่คำพูดอะไรอย่างเงี้ยเออ
<laughs> ผมเห็นไอ้มีมที่อะไรนะที่มีน้ำมีมีเลือดอะ
อ๋อเออบอกว่า
อ๋อ อ่า
เออ
วันนี้เป็นไงบ้างก็ยังไหวก็โอเค
ก็ยังไหวอยู่
<laughs> เออมีผมเองไปเออจริงๆแบบเรารู้สึกดีเรารู้สึกดีไม่ว่ามันจะออกไปในแง่มุมไหนอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบมันพอ
เรื่อยๆเรื่อย
พอเขาแบบรู้สึกกับซีนใดซีนหนึ่งนั่นหมายความว่าหนังเรา accomplish หมายความว่าหลังเรา complete ในหน้าที่ของนักแสดงว่าเออแบบ เผลอมันแบบติดอยู่ในใจทุกคนอะไรเงี้ย
อิงฟ้าเป็นไงบ้างครับ
ๆค่ะ จริงๆก็เอ่อดีใจที่จริงๆหนังอะมันไม่ได้คนไม่ได้ดูไม่ได้แกะรหัสแค่เรื่องของเอ่อความสัมพันธ์ในตัวละคร แต่ว่ามันมีเรื่องของสิ่งที่มันสะท้อนสังคมด้วย อย่างเช่นจังหวัดแม่ฮ่องสอนหรือหลายๆจังหวัดแล้วคนพูดถึงแล้วเฮ้ยจังหวัดนี้ไม่มีโรงภาพยนตร์ให้ได้ดูหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นแรงกระเพื่อมที่แบบว่าคนพูดต่อกันต่อกันว่าอยากไปดูเรื่องนี้ หรือหลายๆคนที่แบบอยากไปดูแต่ว่าเอ๊ะจะทำยังไงไม่มีโอกาสได้ดูเขาก็มาแชร์กันอะไรเงี้ยซึ่งหนูเองหนูก็ได้อ่าน feedback หลายๆอันแล้วก็รู้สึกว่าเออดีใจที่แบบคนเขาแกะรหัสที่สิ่งที่ตัวผู้กำกับเบื้องหลังเขาก็อยากจะให้ทุกคนได้ได้ได้ดูตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะใช่
น้องเก่งเองก็มีซีนที่ถูกพูดถึงเยอะในในหนังเรื่องนี้แกเป็นไงบ้าง
ครับผม ก็รู้สึกดีใจมากๆครับประเด็นที่เก่งสนใจมากๆคือประเด็นเรื่องชายขอบครับด้วยความที่ที่เก่งเป็นอยู่ในพื้นที่ห่างไกลด้วยจังหวัดพะเยาเป็นพื้นที่แบบแทบจะเป็นจังหวัดที่เป็นทางผ่านระหว่างเชียงรายกับเชียงใหม่เลยอะไรแบบนี้แล้วเพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลมากๆแล้วเอ่อ อย่างแม่ฮ่องสอนน่ะก็เป็นประเทศเอ่อเป็นโทษครับเป็นจังหวัดที่แบบห่างไกลมากๆเป็นเป็นจังหวัดที่มีรายได้น้อยมากๆเลยถ้าถ้าเทียบกับสถิตินะครับแล้วก็ เห็นพี่ๆแฟนคลับบอกว่าแบบมันมันใช่เลยนี่คือจังหวัดแม่ฮ่องสอนจริงๆอะไรแบบนี้ซึ่งทีมงานแบบ
ค่ะ
research มาดีมากๆเลย
อืมอ่ะกับอิงฟ้าล่ะคะฉายานางเอกร้อยล้านตอนนี้ค่ะ
อืมก็ดีใจค่ะ เพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถึงหนึ่งร้อยล้านนี่สำหรับหนูจริงๆมันไม่ได้ง่ายเนาะมันก็ยากมากๆสำหรับคนคนหนึ่งซึ่งจริงๆก็ต้องขอบคุณทาง จี ดี เอส ที่เขาเห็นแบบว่าศักยภาพของเรารวมถึงนักแสดงทุกคนทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังที่เราไปด้วยกัน รู้สึกว่ามันไม่ได้รู้สึกดีใจคนเดียวอะรู้สึกว่าทุกคนน่าจะรู้สึกเหมือนกับเราที่มันภูมิใจแล้วก็หนังเรื่องนี้คืออย่างที่บอกไปถ้าได้ฉายไปประเทศเพื่อนบ้าน เราก็เหมือนเป็นตัวแทนของคนไทยอะที่ผลิตผลงานออกมาแล้วเรารู้สึกแบบเฮ้ยมันตีแผ่ทั้งเรื่องของเพศสภาพเรื่องของสังคม เรื่องของความสวยงาม แล้วก็อารยธรรมต่างๆอะไรเงี้ยค่ะก็น่าจะได้ได้ทำให้เอ่อทั้งตัวแฟนคลับ คนที่ support เราทั้งแฟนคลับของแต่ละคนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเขาน่าจะภูมิใจไปพร้อมๆกันด้วย
มันรู้สึกคำคำนำหน้าคำนี้รู้สึกไงบ้างนางเอกร้อยล้าน
ก็ดีใจค่ะก็ดีใจก็โหเหนื่อยมาเยอะเนาะแล้วก็เราก็เจอคำสบประมาทมาก็เยอะแล้วก็ไม่เคยที่จะแบบไปตอบโต้อะไรแต่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือความสำเร็จที่เราเอามาตอบกลับได้อย่างแบบเออมันมันก็สะ
อ่า
ใช้ผลงานเป็นตัว
ใจดี
อ่า
ตอบ
สะใจสะใจ
อืมใช่
เจฟล้านเหมือนกันนะ
นางเอกร้อยล้านค่ะ
ก็ จริงๆก็รู้สึกว่าแบบ เออ มันเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของใครหลาย ๆ คนด้วยไง
อืม
เอออย่างเราสามคนตรงเนี้ยก็คือเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของพวกเราเลย
อ่า
แล้วก็พี่บอสเองด้วยซ้ำอะไรเงี้ยที่แบบ แบบได้ลองทำสิ่งนี้ด้วยกันอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออมันคำว่าร้อยล้านมันเหมือนเป็นการบอกว่าแบบเอองานของเราอ่ะมันได้แผ่กระจายไปให้คนที่เออแบบไม่รู้เป็นใครด้วยมาซ้ำมาดูอะไรเงี้ยแล้วแล้วโดยที่มันเป็นงานที่เราแบบตั้งใจมากๆก็รู้สึกว่าเออ มันก็เป็นอะไรที่ภูมิใจมากๆกับการที่มันมันไปไกลขนาดนี้ โดยเฉพาะมันเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกด้วยอะไรเงี้ยผมก็ผมก็รู้สึกดีแล้วก็หวังว่าหนังมันจะทำให้ใครหลายคนได้แบบ message อะไรบางอย่างที่เราใส่เข้าไป ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม แล้วก็คิดว่าหวังว่ามันจะไปไกลออกจากประเทศนี้ไปอีกอะไรเงี้ยครับผม
น้องเก่งเองก็มีส่วนที่ทำให้หนังเรื่องนี้สู่ทะยานสู่ร้อยล้านได้
ครับ โอ้ก็ดีใจมากๆครับก็อย่างที่บอกว่า หลายๆคนเป็นผลงานเรื่องแรกของทุกคนเลยแล้วก็เก่งคิดว่าแบบ โอ้มันมันเกินเกินฝันมากๆครับแล้วก็เก่งว่ามันคุ้มกับความทุ่มเทที่ทีมงานนักแสดงทุกคนอ่ะ ได้ได้ทำลงไปเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราเหนื่อยเหนื่อยกันมากด้วยความที่เป็นเป็นโลแบบต่างจังหวัดหมดเลยอะไรแบบนี้มันมีการถ่ายทำที่แบบหนักมากๆก็คุ้มค่าครับผม
คุ้มค่าแล้วที่เป็นลม
<laughs> คุ้มค่าแล้วที่เป็นโลอะ
อันจริงนอกจากในไทยแล้วไปฉายที่ตะวันโลก
เออการเดินทางของของ
ความรู้สึกไงบ้างที่แบบเออหนังเราได้ไปถึงนู่นละ
วิมานหนามกำลังจะไปหลายๆหลายหลายประเทศ
โอ้จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าไม่ใช่แค่โตรอนโตด้วยจริงๆตอนนี้เรากำลังจะไปฉายที่ Southeast Asia ในบางประเทศด้วย แล้วก็อ่ามีออสเตรเลียกับอ่านิวซีแลนด์ใช่ครับผมซึ่งก็ คือมันก็ไปไกลกว่าที่เราคิดเยอะเนาะแล้วก็เราก็เฝ้ารอ feedback ว่ามันจะเป็นยังไง แต่การที่มันได้ไปฉายแล้วมันก็เป็นเกียรติจริง
แต่ส่วนหนึ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้น่าสนใจที่สุดคือเพลงประกอบ
ๆครับผม
เป็นไง
เพราะเพลงดีนะครับเนี่ย
เออ
นักร้องเขาก็หน้าตาดีนะครับ
หน้าตาดีด้วย
พี่เขาเป็นคน
อ๋อให้ครับ ผมล้อเล่นนะแต่ที่
คือเพลงนี้เป็นที่ที่กล่าวพูดถึงเยอะมากเจฟ
ครับมันมันเป็นเพลงหนึ่งที่ตอนแบบ เราฟัง ก่อนที่จะไปดูหนัง กับหลังดูหนัง มันแบบให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยเหมือนกัน เออ เราก็รู้สึกว่ามันก็ แม้อีเวนต์เราอ่ะพอเราปล่อยเพลงเรามันก็ไม่รู้ไม่รู้มันจะเป็นยังไง แต่ว่าพอวันเนี้ยเหมือนแบบเออเราได้ได้ feedback ที่แบบล้นหลามกลับมาอะไรเงี้ยว่ามันมันแบบ เออพอมันทำให้เข้าไปถึงเนื้อหนังมากขึ้นก็รู้สึกว่ามันตอบโจทย์ในการที่ทำ โอ เอส ที เนี้ยมาเหมือนแบบ มัน complete แล้วอะไรเงี้ยในการที่ทำมาแล้วมันเหมือนต่อกัน คนที่ไปดูหนังก็กลับมาฟังเพลงต่อ ฟังเพลงต่อก็คิดถึงตัวละครกลับไปดูหนังต่ออีกรอบหนึ่งใช่
อ่ะอิงถามย้อนนิดนึงอิงฟ้ารู้สึกไงบ้างคะที่หนังเราได้แบบ go inter ไปต่างประเทศหลายประเทศ
เราก็ดีใจค่ะ เพราะว่าเหมือนเขาก็จะได้เห็นศักยภาพของเรา เพราะว่าอย่างส่วนตัวหนูเองเราก็เราก็มีแฟนคลับที่อยู่ประเทศเพื่อนบ้านที่จะได้ดูเรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ย ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่เขาก็เฝ้ารอคอยกันเนาะ เราก็อยากจะลุ้นด้วยว่าเฮ้ยถ้าภาพรวมมันออกมาแล้ว หนังเรื่องนี้จะไปได้ไกลแค่ไหน เรื่องของรายได้เรื่องของการตอบรับที่ดี
อาจจะมีโอกาสแบบเหินฟ้าไปหาแฟนๆที่นู่นนะแต่ละทุกคน
จริงๆผมว่าก็น่าจะมีโอกาสนะใช่ครับผมไปเที่ยว
เออ
อ๋อไปดูไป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 เจอทุกคนอะไรเงี้ยเพราะเชื่อว่าเราก็อยากเจอครับ
อ่า
<laughs> โอเคครับไปต่อ
วันนี้มันมันรายได้มันถึงร้อยสิบล้านแล้วไม่ไม่น่าจะเกินกลางอันนี้น่าจะร้อยห้าสิบล้าน
ครับ ครับผม
มันเป็นไงบ้างฮะถ้าเกิดว่าเออเดี๋ยวเกิดกลางเดือนนี้ร้อยห้าสิบล้านแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือ <laughs> จริงๆเรา แค่แค่ไม่ว่ามันจะเท่าไหร่อะเออต่อให้มันมันร้อยล้านหรือร้อยห้าสิบล้านอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นการบอกมากกว่าว่า replay กลับมาที่ทีมงานนักแสดงทุกคนว่าแบบเออ เหนื่อยความเหนื่อยของเรามันคุ้มค่าแล้วนะเออแล้วก็หนังมันได้ไปไกลขึ้นแล้วนะอะไรเงี้ยผมว่าไม่ว่าจะเป็นหลักเท่าไหร่ตอนนี้เรา happy มากแล้ว
แต่เพราะว่าสิ่งสิ่งที่เราแบบดีใจไปมากกว่านั้นก็คือเหมือนเรื่องเนี้ยตอนแรกเราอ่ะก็มีคุยกันกับทางทีมงานว่าเอ๊ะเราจะทำไงให้คนต่างจังหวัดเขาเข้าถึงเนื้อเรื่องแบบนี้เพราะเรากลัวว่าอาจจะเป็นแค่แบบคนกลุ่มใหญ่หรือเฉพาะกลุ่มที่จะเข้าใจพล็อตเรื่องของวิมานหนามหรือเปล่า แต่ว่าเรามาดู feedback ยอดรายได้อะไรเงี้ยที่เป็นแบบของกรุงเทพและปริมณฑลเชียงใหม่โอเค ในจำนวนที่เราโอเคแล้วแหละ แต่ว่าสิ่งเหนืออื่นนั้นคือที่ดีใจคือ อีกจำนวนที่เยอะมากๆก็มาจากทั่วประเทศที่เป็นต่างจังหวัด ซึ่งอันเนี้ยคือสิ่งที่เราว่าเราทำสำเร็จแหละที่ทำให้มันแบบว่าเรื่องเนี้ยเข้าถึงคนได้ทั่วประเทศจริงๆ
ครับ
คืองานอดิเรกของผมคือการเช็คโรงทุกวัน
เช็คโลก
ใกล้ๆเวลาบ่ายโมงครับ ดูทุกจังหวัด
เออ คือตอนนี้ว่างปุ๊บเช็คเลย
เออ ว่างปุ๊บเช็คเลยผมอยากดูว่าเออเป็นยังไงบ้างเขาแบบได้เข้าไปดูหนังเราไหมหรือ
อืม
จังหวัดไหนอ่ะจังหวัดนี้อ่าโอเคโอเคอะไรเงี้ยครับผม
เออ
เออ
ก็ก็แบบรู้สึกดีมีความสุขทุกครั้งที่ได้เช็คลง ครับผม
อ่ะอ่ะคุณอยากให้ฝากหน่อยละกันใครที่แบบว่ายังไม่ได้ไปดูหรืออยากแบบจะนัดดูดีไหมอย่างเงี้ยเออเรื่องหนังนี้ทำไมต้องดูเรื่องนี้
ยังไม่ได้ดู
ใครก่อนดี
ให้เก่งก่อน
ไอ้
อ่าโอเค
อ่า
ได้ครับ ก็ขอฝอก <laughs> ขอฝอกอะไรขอ
เช้า
เป็นมุก
ฝาก
อยู่เช้า
ครับเป็นมุก
เช้า
เช้าอยู่
เช้า
เช้าเช้าลิ้น
เช้าอยู่
แฮ่
มันพันแห่แห่
ก่อนแฮ่
ก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่องวิมานหนามด้วยนะครับก็รับรองว่าทุกคนจะลุ้นไปกับทุกตัวละครครับผมแล้วก็มีอีกหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจที่ทุกคนได้ได้ตกตะกอนนะครับถ้าดูหนังเรื่องนี้จบครับผม
อืมอิงฟ้าล่ะคะทำไมต้องดูเรื่องนี้ คิดก่อน
ก็ขอบอก ครับผมอ่า ครับผมก็จริงๆจริงๆเอ่อ เดี๋ยวเราเราก็ขำ คือคือเป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ที่แบบว่า ตั้งแต่ต้นจนจบอะผมรู้สึกภูมิใจทุกนาทีของภาพยนตร์เรื่องนี้เลยแล้วก็คือเชื่อว่าทุกคนเข้ามาดูอะจะได้อะไรบางอย่างกลับไปแน่นอนอะไรเงี้ยแล้วก็ผมผมว่าจริงๆแล้วอะคือเปิดใจเข้ามาดูเลยแบบว่ามันจะเป็นโลกหนึ่งที่เราไม่สามารถหาได้จากที่ไหนแล้วมันเป็นโลกใบหนึ่งที่ถูกสร้างมาแบบอย่าง detail มากๆโดยทีมงานเขาแบบ ทุกๆฉากทุกๆบ้านทุกๆ detail มันมันหาไม่ได้ที่ไหนแล้วแล้วมันเป็นเหตุผลว่าหลายๆคนแบบกลับไปดูซ้ำเพราะว่าเราหาตัวละครเหล่านี้เราหาโลกแบบนี้มันไม่ได้ที่ไหนแล้วเราคิดถึงพวกเขาเราคิดถึงสถานที่อย่างเงี้ยเราก็จะกลับมาสู่ตรงนี้ตลอดอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าทุกคนจะแบบได้อะไรบางอย่างแล้วก็หลงรักในมวลความเป็นแบบไทยความเป็นแบบเอ่อความเป็นแม่ฮ่องสอนความเป็นสุเทียนที่มันเป็นแบบไทยมากๆอะไรเงี้ยครับก็ยังไงฝากหนังเรื่องนี้แล้วก็เพลงประกอบด้วยครับผมหนังนี้ครับ
ค่ะ อ่า ไปอิงฟ้าแล้วค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนได้มาดูศิลปะการทำ
โอเคไม่เล่นอันนั้นเลย ขอบอก
หยุดไม่ได้
โอเค
ก็ เมื่อกี้พูดว่าอะไร เอ่ออยากให้ทุกคนมาดูศิลปะการทำภาพยนตร์ของพี่บอลแล้วก็ผู้ใหญ่หลายๆท่านรวมถึงศิลปะการแสดงของพวกเราที่ที่เราสร้างตัวตนขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นทองคำเป็นพี่เสกเป็นจิงนะหรือว่าเป็นแม่แสงซึ่งเราเชื่อว่าจริงๆการใช้ชีวิตอ่ะมีคนแบบนี้อยู่บนโลกจริงๆแล้วก็อยากให้เรื่องนี้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกหนึ่งอย่างเรื่องของรายได้เรื่องของสถานที่เนาะที่อยากให้คนได้รู้จักจังหวัดแม่ฮ่องสอนมากขึ้นรวมถึงเอ่อเนื้อเรื่องที่อยากจะพาอย่างอย่างที่เจฟบอกคือไปอยู่ในโลกของวิมานหนามที่
ครับ
เราพยายามที่จะทำให้ทุกคนได้เห็นภาพสะท้อนหลายๆอย่างในสังคมที่มันเกิดขึ้นจริงๆซึ่งเรื่องนี้พวกเราก็ตั้งใจกันมากๆแบบมากๆจริงๆในการถ่ายทำรวมถึงเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกๆคนอยากฝากวิมานหนามที่ตอนนี้เราก็ทะยานสู่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านเกินเกินความฝันของพวกเราแล้วแหละแต่ก็รอดูได้แต่รอดูว่าเอ๊ะจะไปได้ไกลสุดเท่าไหร่ที่ไหนเนาะ
อืม
ครับ
แล้วก็ฝากด้วยละกันถ้าสมมติว่ามีแบบว่า feedback ที่คนดูแล้วแบบรู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงอยากให้ทุกคนแบบช่วยกันแชร์เราก็จะรออ่านรอดู feedback กันว่าทุกคนชอบมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยเหมือนทุกแต่จริงๆทุกตอนนี้ทุกวันนี้ก็โอเคแล้วค่ะ
ใช่ ครับผม ก็ก็เพลินเพลิน
อืม
ก็เพลินถ่ายไปถ่ายไป
มากถ่ายแทนเพลินมาก ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
อืม
ครับ
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไอเสร็จแล้วนะคะ
ของ